อ่าสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ การ review ไม่เชิง review เหมือนเล่นเอาเรื่อยๆ ของ ครูแจ๊สนะฮะ เป็นครูเครียดๆเหนื่อยๆอยากลองเล่นเกมแก้เครียด และทำอะไรเล่นๆอย่างนี้อยู่บ้าง คงไม่ว่ากัน อ่าวันนี้อยู่กับนี่ครับ Crimsonland ฮะ เกมเก่ามากโบราณมากขนาดเล็ก แต่ผมว่า คุณภาพครับแก้วนะฮะ โดยเริ่มต้นก็จะมีนี่ฮะ main menu ประกอบไปด้วย Play Game ฮะ Option อ่าภาษาอังกฤษผมไม่คล่องนะ บางอย่างก็อ่านได้อ่านเองก็อ่านเอาแล้วกัน อ่าเรา play play เกมกันเลยดีกว่า ตัวโหมดมันก็จะยังมีอีกนะฮะ นี่เป็นโหมด quest นะฮะ ซึ่งตามตามภารกิจ ซึ่ง ก็จะมีภารกิจต่างๆ ไล่ออกไปเรื่อยๆ ซึ่งจะเป็นการฆ่าอย่างเดียวแล้วนะฮะ อันนี้ก็ Rush Mode นะฮะ มี Survival Type Type O Shooter นี่เป็นแบบพิมพ์นะ พิมพ์ดีด พิมพ์ดีดเหมือนกับเกมฝึกพิมพ์ดีดแบบ The House of the Dead นะฮะ ถ้าใครเคยเล่นเวอร์ชันไทยที่ว่า พิมพ์ดีดแล้วจะยิงซอมบี้ตายก็ลักษณะเดียวกัน อันนี้คือ tutorial นะฮะ แต่ว่าจริงๆนะ tutorial แทบจะไม่ได้ใช้นะ หลักๆเราลองเล่น quest ไปเลยดีกว่า อ่าฮะดูเลยนะฮะ การควบคุมเหมือนกับ Counter Strike อะฮะ ขึ้นลงซ้ายขวา W A S D เมาส์ซ้ายก็ยิงครับ อันนี้คือปืนไฟ โดยตัวปืนนี้เก็บได้ตาม เวลาเล่นอยู่แล้วนะฮะ ผ่านแล้วครับด่านแรก ง่ายๆฮะ หลายคนบอกดูอย่างนี้มันสนุกตรงไหนเร้าใจตรงไหน มันอยู่ที่ภารกิจหลังๆครับ ปืนแต่ละอันก็มีประสิทธิภาพไม่เหมือนกันนะฮะ อย่างนี้เป็นปืนสายฟ้าเป็นปืนพลาสมานะฮะ ยิงแล้วก็ช้าหน่อย เห็นกระสุนอย่างนี้มีเวลา reload ด้วยนะครับ ยังดูไม่ยากนะยังดูไม่ยาก นี่ครับ level up เมื่อ level up คลิกขวาครับมันก็จะมี นี่ครับค่า perk ให้เลือกนะ ซึ่งแต่ละอันก็มีหน้าที่ไม่เหมือนกันของมันนะเขาจะบอกวิธีการอยู่ว่า อันไหนมันได้อะไรบ้าง นี่นะฮะ ลองเลือกไปสักอัน ผมอาจจะไม่เก่งภาษาเท่าไหร่นะฮะ เวลาใครดูผมเล่นก็อย่างหงุดหงิดว่าไอ้นี่บอกอะไรไม่ได้เลย เทปแรกครับอย่าซีเรียสเดี๋ยวอุปกรณ์ยังไม่พร้อมด้วย นี่ slow ฮะ เวลาฆ่าศัตรูก็จะมีของให้เก็บนะฮะซึ่งมีคุณสมบัติในการทำงานของของเนี่ย ต่างกันในแต่ละอย่างอ่า level up อีกแล้ว นี่ครับกระสุนพิษ ผ่านแล้วครับด่านสอง อันนี้เล่นโหมด quest ให้ดูกันเล็กๆน้อยๆนะฮะ โหมดที่มันจริงๆต้องนี่แหละฮะ Survival ครับ ดูครับลองดูลองดู เด็กสมัยนี้เล่นอาจจะแบบเห็นแล้วจะจะไม่ชอบนะฮะ เกมมันกราฟิกไม่ค่อยได้เรื่อง ไม่มีอะไรมากมาย ไม่เหมือนเกมสมัยนี้นะฮะ ภาพชัดเจน ปืนกระบอกนี้ reload ช้านะฮะ แต่ยิงถี่ยิบเลยนะ มีปืนให้เล่นเยอะนะครับ ฉะนั้น รับรองได้ว่าแต่ละคนจะถนัดไม่เหมือนกันแน่นอน อันนี้ผมอัพ perk Monster Vision นะฮะ จะเห็นศัตรูชัดขึ้น ผมพยายามอัพไปในทางกระสุนนะฮะ perk เพราะว่ากระสุนเนี่ยตอนหลังมันจะมี fast reload fast load หรือว่าพวก skill พวกแบบทำให้เรายิงเร็วขึ้น มาทำงานง่ายขึ้นนะฮะ เล่นง่ายสู้ง่ายขึ้นหนึ่ง เมื่อกี้คือ Hot Template นะฮะ เมื่อยิงไปสักพักจะเหมือนมีลูกไฟออกมานะ ออกมาจากตัวเรา แต่ออกไม่บ่อยนะฮะ ต้องรอเวลา เห็นไหมฮะศัตรูเริ่มเยอะขึ้น มันจะเห็นเลยนะว่าเกมแบบค่อนข้างจะล้างผลาญอย่างเดียวนะฮะ เลือดเต็มพื้นแล้วตอนนี้ คือถ้าไม่มี Monster Vision จะดูยากมากนะฮะ เกมนี้ผมเอาไว้เล่นแก้เครียดตั้งแต่สมัยผมอยู่ มัธยม ตอนต้นแล้วนะ ออกมานานแล้ว เมื่อก่อนเคยแถมมากับหนังสือนิตยสารคอมพิวเตอร์เล่มหนึ่งนะฮะ แต่ตัวไม่เต็มเป็น demo เล่นได้สี่ฉากห้าฉาก ผมก็เลยไล่ล่าหาตัวเต็มมานะฮะ สำหรับผมมันก็ยังสนุกไม่เปลี่ยนนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอปรับซาวหน่อย แล้วคนบอกเห็นอย่างนี้แล้วดูไม่ยากนะฮะ ดูแล้วยิงยิงยิงไม่ยากเท่าไหร่ จริงๆแล้วความยากของมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ในโหมด Survival มันเหมือนกันกับทุกเกมอยู่แล้ว ยากขึ้นเรื่อยๆ ยากขึ้นเรื่อยๆ ไอ้พวกแมงมุมกับมนุษย์ต่างดาวจังไรพวกนี้ มันก็มาเรื่อยๆนะฮะ ปืนมีมาใหม่ก็จริงแต่ไม่ต้องเก็บทุกอันก็ได้นะ มินิกันเมื่อกี้ผมไม่ชอบใช้เท่าไหร่ เพราะว่าเวลาเราเก็บแล้วมันจะเดินช้าลงนะฮะ อันนี้คือเก็บได้ไอเทม move นะฮะ move ก็จะเดินเร็วขึ้น แต่ก็ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ อันนี้เห็นว่าผมเล่นได้ง่ายขึ้นนะ เพราะว่าผมได้ปืนคู่มือมา ปืนนี้เป็นปืนชอบซะด้วยฮะ เหมือน shotgun นะ แต่ยิงเร็วหน่อย แต่ reload ช้านะฮะ อันนี้เป็นไอเทมน้ำแข็ง จะเห็นผมเก็บหลายทีแล้วฮะ ช่วยได้เยอะไอเทมน้ำแข็ง ถ้าไม่มีนี่ก็รอดยากเหมือนกัน อ่าบางคนดูอาจเบื่อนะฮะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราออกไปดูภารกิจหลังๆให้ดู ว่าเกมมันยากยังไง เกมนี้เล่นได้ หลายคนนะฮะ เกมนี้เล่นได้สอง player นะฮะ อีกคนนึงก็เล่นกับคีย์บอร์ด เมื่อก่อนเคยเล่นกับเพื่อนอยู่ ก็สมัยมัธยมนะฮะ เร้าใจดี นี่ฮะผมยังเล่นไม่เคลียร์เลยนะฮะ ยังอีกสี่ด่าน แต่แค่ตอนนี้ผมก็ตายแล้วฮะ ดูนะฮะ ดู quest นี้กัน นี่หลังๆมันมีตัวยิงได้เนี่ยครับ ปัญหาใหญ่นั่นตายเลยเห็นไหม ไอเลว เอาใหม่นะครับ ลองดูใหม่ ลองดูใหม่ อย่ายิง อย่ายิงก่อนสิ ตาย แป๊บนึง ดูนะ มันยิงใส่เรานะฮะ เลือดลดหวบหวบหวบเลย แล้วไอ้แมงมุมตัวนี้ก็เร็วอีกนะฮะ ยิ่งยิงยิ่งแยกฮะ ยิ่งยิงยิ่งแยก ยิ่งแตกยิ่งเร็ว โอ้โอ้โอ้คอลูก โอ้บาน โอ้โอ้บาน บาน น่ะ ไม่ไหวครับ ลองเล่นดูอีกที อันนี้ปืนไฟเล็กนะฮะ เหมาะกับการโจมตีระยะใกล้ แต่ว่า เมื่อเจอไอ้พวกนี้เข้าไปแล้ว ก็ลำบากเหมือนกัน นะฮะ ไม่ไหว ตายอย่างเดียวเลย โอ้ นี่ก็คือคร่าวๆนะของเกม Crimsonland ฮะ ใครอยากได้ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกัน นี่เทปแรกก็อย่าว่ากันนะฮะ อุปกรณ์ไม่พร้อมผมใช้หูฟังบลูทูธอัด ก็ค่อนข้างจะซาวแย่สักหน่อย ไว้มีอุปกรณ์ดีๆกว่านี้ก็จะหาเกมดีๆกว่านี้มาเปิดให้ดูนะฮะ เพราะว่าตอนนี้คอมพิวเตอร์ตอนนี้ก็พัดลมเมนบอร์ดไม่หมุน ทำให้เล่นเกมหนักๆไม่ได้นะ ก็เลยเอาเกมนี้มาเป็นเกมเปิดตัวเทปแรก ยังไงก็ดีไม่ดีไงก็รบกวนว่า ทำใจก่อนนะฮะเทปแรก อย่าซีเรียสแล้วเดี๋ยว krujazzgame จะมาเล่นใหม่กับ เทปหน้า จะหาเกมที่มันดูดีกว่านี้อีก ไว้เจอกันครับผม